สวัสดีครับ วันนี้เกษตรข้างรั้ว จะพามาชมการปลูก ต้นตอมะเดื่ออุทุมพรไว้ทำเป็นต้นตอมะเดื่อฝรั่งพันธุ์ดีนะครับ อันนี้เราปลูกบน ที่นานะครับ ที่ต่างจังหวัด ก่อนจะกลับไป ทำงานประจำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูก มะเดื่ออุทุมพรวันนี้จะปลูกประมาณเกือบ10ต้นนะครับ ขุดหลุมลงไปนะครับ ฟางนะครับ ที่เรามาคลุมไว้3ครั้งแล้วนะครับ ดินก็เริ่มที่จะปรับสภาพได้ดีนะครับแต่เดิมก็เป็นดินที่เอามา จากบ่อนะครับขุดจะเป็นดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นมะเดื่ออุทุมพรที่เพาะเมล็ดนะครับ วางลงไปนะครับ เอาวัสดุที่อยู่ด้านข้างนะครับที่เป็น อินทรีย์วัตถุนะครับวางลงไปแล้วก็ กลบด้วยดินปากหลุมนะครับ กลบไว้เลยนะครับจากนั้นก็เอาฟางคลุมไว้แล้วรดน้ำนะครับทีนี้ จากนั้นเราก็เดี๋ยวค่อยมาเสียบในภายหลังนะครับ น่าจะประมาณช่วงสงกรานต์เราจะมาเสียบอีกทีนะครับ จากนั้นแล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับ โคนต้นเนื่องจากว่าเป็นหน้าแล้งนะครับเรา ไม่มีเวลาดูแลเรื่องของน้ำนะครับ เราจะคลุมไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็มาเสียบในช่วงปีใหม่ก็คือเดือนมกราคมนะครับ ปลูกต่อไว้ก่อนแล้วมาเสียบ มะเดื่อฝรั่งพันธุ์ดีนะครับอันนี้เราเสียบเป็นสายพันธุ์ไฮฟานะครับ เสียบกลางแจ้งเราพันพาราฟิล์มแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าสงกรานต์นะครับจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่าต้นนี้เป็นยังไง ฝากกดติดตามช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับสวัสดีครับ